หากคุณกำลังมองหาเว็บที่มีบริการปั๊มฟอร์ปั๊มไลค์ปั๊มแชร์และอื่นๆต้องนี่เลย
ปั๊ม แอล เอฟ ดอท คอม เว็บไซต์ที่ช่วยเพิ่มยอดไลค์ ยอดแชร์ ยอดผู้ติดตาม ยอดวิว ครบทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ ทั้ง Facebook ไอ จี TikTok YouTube ราคาดีที่สุด ระบบปลอดภัย ไม่ต้องล็อกอินเข้าบัญชีโซเชียล ใช้งานง่ายเพียง Search Google พี ยู เอ็ม แอล เอฟ ดอท คอม
สวัสดีครับผม ZPU นะครับ แล้ววันนี้นะครับเราจะมาแจกสคริปต์ map meme sea นะครับผมซึ่งสคริปต์ตัวนี้ก็เป็นสคริปต์ที่มี key แต่ว่าเกรงว่าสคริปต์ตัวนี้เป็นสคริปต์ที่ดีที่ดีที่สุดที่ผมที่ผมหาได้แล้วนะครับทำให้เนี่ยผมจะมาสอน get key กันง่ายๆเลยนะครับผมอันดับแรกเนี่ยเอาสคริปต์ตามขั้นตอนของผมเสร็จแล้วใต้คลิปนะฮะก็จะได้รันมาก็จะเป็นหน้าต่างอย่างนี้ให้เราทำการกด get key แบบนี้เราทำการไป หรือใครมีโคมอะไรในมือทงมือถือก็เข้าไปได้ จากนั้นมันจะมีแบบนี้นะ ก็มี หก ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง ยี่สิบ ชั่วโมง สี่สิบแปด ชั่วโมง ผมจะเอาแค่หกผมจะเอาแค่หกแค่หกชั่วโมงนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าคุณเอา สิบสอง ชั่วโมงก็อาจจะเป็น สอง step แต่ว่าถ้าใครเอาหนึ่งถ้าใครเอาแค่ หก ชั่วโมงก็จะเป็นแค่ หนึ่ง step ผมจะใช้โดยการใช้ลิงก์แต่ว่าใครจะใช้รูทรูทแลบก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเอาเป็นรูทรูทแลบได้ไหมเออเอาเป็น root lab โชว์ดีกว่านะ เพราะว่าลิงก์เนี่ยใครๆก็รู้มันง่ายๆอยู่แล้วนะครับผม แต่ถ้า root lab เนี่ยก็บางคนอาจจะยังทำไม่เป็นนะครับผม ก็ง่ายๆ ให้ทำการกดอันนี้ <coughs> แต่อย่าไปดาวน์โหลดอะไรนะ มันเป็นไวรัสนะครับ ให้ทำการกดกากบาทปิดไปแบบนี้นะครับ จากนั้นก็รอตรงนี้หน้าหน้าตรงหน้านี้นะ แล้วก็ห้ามออกไปไหนนะครับ รอจนกว่ามันจะขึ้นเป็นสีเขียว หรือว่าติ๊กถูกนั่นเอง แล้วก็ทำการกด unlock content นะครับ แต่ว่าตอนนี้รอไปก่อนนะครับผม แล้วก็ห้ามใช้ AD block เพราะว่าถ้าใช้เนี่ยก็มีโอกาสที่คุณเนี่ยจะโดนโดนมันโดนมันเอ่อ detect นะ ก็คือตรวจจับ แล้วก็แบบว่ายังไงอ่ะ ก็จะให้เราเอาออกก่อน หรือว่าทำการกดปิดเฉยๆ ไม่ต้องลบก็ได้ แต่กดปิดเฉยๆนะหลังจากนั้นนะครับจะเป็นอย่างนี้ ก็คือที่ถูกกด unlock content จะได้คีย์มา อันนี้ก็คือ หก ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าผมเอาแค่ หก ชั่วโมงเนาะ ไม่อยากเอาเยอะนะครับผม อ่ะ จากนั้นกดวางไปเลย แล้วก็กด enter ไปทีหนึ่งก่อน แล้วก็กดเช็คคีย์ตรงนี้นะครับ อ่ะ จากนั้นมันจะบอกว่าเสร็จแล้ว จากนั้นหน้านี้ก็จะออกไป ก็จะเหลือแค่อันนี้ ส่วนหน้านี้ ส่วนหน้านี้ทำไมไม่ออกไป เออออกไปละนะครับ เสร็จละนะแป๊บนึงขอทำการ setting อะไรก่อนนะทุกคน ผมจะมารีวิวให้ดูกันเลย แล้วก็แจกกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ auto farm level นะครับ อันดับแรกต้องเลือกม็อบก่อนไหม ไม่ต้องเลือก เพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นสำหรับคนที่ไม่อยากฟาร์มตามเลเวลครับผม นี่มีพวก เอ่มพวก teleport to location farm ก็คือเป็นเกาะที่เราฟาร์ม ซึ่งอันนี้ก็คือผมอยู่เกาะ pumpkin เนาะนะ ก็จะมีเป็น auto farm อันนี้ select อันนี้บอกไปแล้ว teleport to mob ที่ก็คือที่เราเลือกไว้อะไรแบบนี้ อันนี้คลิกลาวานะ เป็น ฟอบ้า weapon นะครับ ก็จะมันก็จะ auto click ให้เรา ก็จะกด auto click ให้เรา ซึ่งกด หนึ่งพัน ครั้งจะได้ ฟอบ้า weapon มา แล้วก็รอมันไป auto raid วี สอง Awaken Off ต้องมี Awaken Off นะครับ ก็คือเดี๋ยวเขาจะหา Awaken Off อะไรให้เราบลาๆไปเลยนะครับผม ก็ตาม step เนาะ มี Popcat Weapon นิด หนึ่งหมื่น gem แล้วก็ หนึ่งหมื่น คลิก อ่า เช็คคลิกนะครับ มาดูกันว่าผมมี Popcat คลิกเท่าไหร่ ผมมีอยู่คลิกอะไรวะ ไม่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 บอกด้วยนะ Popcat ที่อยู่ใกล้ๆนะครับ บลาบลาบลา raid ก็มีผม Skibidi Toilet กฎข้อที่ สามสิบสี่ what the fuck คือเหี้ยอะไรวะ Auto Fully Raid work only in server นะครับ ซึ่ง private server ของเกมนี้มันฟรีนะ เออมี Auto Farm Boss นะครับ แล้วก็ พี วี พี ต่างๆ ก็เป็นกับ พี วี พี กับ Player เนาะครับ แต่ผมอยู่คนเดียวในเซิร์ฟนะครับผม แล้วก็นี่เป็น Auto Config Foot Select อ๋อ หมายถึงว่านี่น่าจะเป็นสุ่มหรือเปล่านะครับ Store Foot นะ Auto Random Foot โดยการใช้ โซโรฮาคิฮะบายบูโซฮาคิอ๋อ ลืมไป ตังไม่มี ฮาคิคนเลอร์เคนฮาคิผมมีแล้วเวสกอร์ฮะแล้วกูมีแล้วไม่ใช่เหรอเวสกอร์ได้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 แปลกแปลกแปลกมาดูแป๊บมาทุกคนเป็นสกอร์มีแล้วไม่ใช่เหรอครับ เดี๋ยวรอมันคลิกเสร็จก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไปให้ดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นพวก auto stat ต่างๆเนาะ ซึ่งอันนี้สำหรับคนที่ฟาร์มยังไม่ตันแบบนี้นะครับ ก็สำหรับนี่คุณผมผมอยากจะอัพดาบแต่ดาบผมตันแล้วอะไรแบบนี้คุณก็อาจจะไปอัพ defense ต่ออะไรแบบนี้ก็เปิดไว้อ่ะผลปีศาจไม่เล่นอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ teleport to islands นะครับ อันนี้ มิสเตอร์ Beast Skin คือเหี้ยอะไรวะ โอ้ยสัตว์ <laughs> Reduce เอฟ พี เอส นะครับในการใช้เอ่อ มิสเตอร์ Beast Skin นะครับผม remove skill effect Put เอฟ พี เอส home server rejoin server copy ที่ขอ server ของของฮับนี้นะนะครับทุกคน setting ก็เป็นพวก weapon ที่เราจะใช้ในการฟาร์ม ก็มีนี่เป็น manual นะครับ ว่าคุณอยากจะฟาร์มแบบไหน upper lower เอ่อ below แล้วก็ high นะครับ behind นะ multi equip อ๋ออะไรครับแบบนี้ ได้แล้ว อ๋อ ได้แล้วไม่ใช่เหรอ นะ คือผมได้แล้วเนาะ ผมขออนุญาตปิดก่อนเด้อ ใครจะเอาหลายอันได้เหรอ ได้เหรอ อย่างอย่างมึนนะครับ นี่โอ้ย คือฟอปป้านะ ใช้ตีเลยนะใช้ตีเลยครับผมขอได้ใช้เป็นดาบเหมือนเดิมเพราะว่าดาบเนี่ยดีสุดในเกมแล้วไม่ดาบเดียวรู้ว่าดีสุดแต่ว่าผมมีแค่ดาบนี้เพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้ฟาร์มอะไรขนาดนั้นนะครับ <coughs> ไม่ได้ไม่ได้เล่นบ่อยว่าง่ายๆเหอะ ครับนั่นเดี๋ยวผมใช้โชว์เลยนะ อ่าแต่อันนี้คือผมใช้ดาบใช่ไหมอ่ะผมก็จะใช้ดาบในการตีแบบนี้เห็นไหมแล้วมันจะรวบม็อบมาเห็นไหม จะรวบม็อบมาแล้วก็มาตีที่เดียวกันแบบนี้นะครับง่ายมากๆเข้าใจง่ายมากนะครับก็จะตีไปแบบนี้ฟาร์มเลเวลไปเรื่อยๆนะครับผมชิวๆก็แบบ อะไรต่างๆก็ พวกบอส บอสนี่ก็เข้าใจกันง่ายๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมใช้ให้ดูดีกว่า แต่บอสมันจะเกิดไหมน่ะสิ บอสน่าจะยังไม่เกิดหรอกมั้งนะครับ meme base world boss เออแล้วผมแนะนำให้ ตีเจ้าทะเลด้วยนะครับถ้าเจ้าทะเลเกิดก็คือเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันน่าจะไปตีให้เองแต่ว่าตอนนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเกิดเลยนะครับ นะ มี fully farm boss auto raid นะ อ๋อ raid นี่ไงเดี๋ยวผมจะลองดูว่า auto raid จะเป็นยังไงนะครับ <coughs> อ่า มันเป็นแบบ fully ก็คือแบบทำให้ทุกอย่างเองเลยนะครับแบบว่าคุณไม่ต้องคุณไม่ต้องทำอะไรเลยนี่ครับ แต่ว่าอีกอันก็คือไม่ใช่ fully อะไรแบบนี้ก็ อาจจะไม่อาจจะไม่ได้แบบชิลขนาดนั้นแต่อันนี้แบบสามารถฟาร์ม raid ได้แบบชิลๆเลยอะไรแบบนี้ ไงโหดปะ นี่ ฟาร์มหมานะครับฟาร์มหมาตีหมา ตีหมาแล้วรัว อะไรอีกไหมวะ fully farm อันนี้ก็เป็นแบบพวก อัปเดต info boss เปิดไป auto boss fully boss เออ แล้วลงเหรียญได้เหี้ยอะไรวะ ลงเหรียญได้เหี้ยอะไรวะไม่รู้อ่ะ ขอฆ่าตัวตายด้วยถ้าไม่รู้ว่าลงเหรียญมาได้เอ้า ฆ่าตัวตายด้วยไม่รู้ว่าลงเหรียญมาได้อะไร <coughs> ฮะ ตายก็ไม่เกี่ยวเหรอกูออกจากอันนี้ได้ไหมนี่ไป let's go เฮ้ย ชิบหายละ เออเอาเป็นว่าช่างหัวมาแล้วกันนะทุกคน มาดูบอสกันดีกว่า อะไรนะ อ๋อ ต้องเวลอันนี้ก่อน เอ้าอีวิลนูเกิด เนี่ย อีวิลนูเกิดก็ไม่บอกแต่ทำไมไม่ตีอะไรรู้ไหม เวลไม่ถึงครับ มันต้องเวลหนึ่งพันสี่ร้อยก่อนเนาะ เออ อ่ะอันนี้ตีได้ไหมขอร้องเหอะตีได้เหอะไอ้เหี้ยจะโชว์ให้ดูเฉยๆอะ เออ ตีได้เว้ย เห็นไหม มันจะตีแบบชิวๆเลยนะ อันนี้ดีมากๆ แต่ด้วยความที่กูเวลไม่ถึงนั่นเองนะครับน้องๆ ก็เลยไม่สามารถที่จะไปตีไอ้บอสอีวิลนูบที่มัน drop ดาบโยรุได้นะ แต่ความจริงมันตีได้นะ แต่ไม่ต้องรับ quest ไง แต่ว่า ก็ hub นี้ก็ไม่ได้เขาคงไม่ได้คิดแบบหลายแผนขนาดนั้นละมั้งนะครับ ก็อันนี้ก็ได้อยู่แหละเอาเป็นว่ามันโหด พอแบบพอเล่นได้เลยแบบชิวๆเลยนะ ก็เหมือนกับพวกสคริปต์เสียตังค์อะไรแบบนี้เลยนะครับ ก็ดีพอสมควรเนาะ เออ bring all item auto random fruit เดี๋ยวเดี๋ยวอยากรู้ว่า auto random อ๋อนี่ไง ใช้มันนี่ดิเออเดี๋ยวใช้ใช้ gem ดีกว่ามั้งใช้ gem ใช้ gem ลองดูลองดูลองดู อ่ะ auto auto สุ่มสุ่มไงวะ เอาไปเลย นี่ไงนี่ไง เฮ้ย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 โมไอโมไอพาวอ่าอ๋อมันมีแอนิเมชันเดี๋ยวนะอ่าผมใช้ auto เก็บผลเข้ากระเป๋าเออนี่ไงเนี่ยมันเข้ากระเป๋าหมดเลยมันมันมันไม่มีเลยมันแบบไงวะไม่ได้มีใน ไม่ได้มีในกระเป๋าเนี้ยแปลว่ามันเก็บเข้ากระเป๋าให้หมดเลยเฮ้ยดีดีดีอันนี้ดี เวลาแบบ auto สุ่มผลจะได้ไม่ต้องแบบมานั่งเก็บเข้ากระเป๋าเองอะเนาะเออให้ดูได้ให้ดูเอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เอ่อ power ใช่ไหมเออนี่เป็นไงเออเดี๋ยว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 แล้วมันเกิดเรื่อยๆเหรอฟาร์มชิวๆเลยตรงนี้นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันวันนี้นะไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่ามันก็ไม่มีเหี้ยอะไรจริงๆอะไรนะเอาเป็นว่า map เหี้ยนี่มันมันกาวแล้วเด็กๆเขาก็ชอบเล่นกันผมเลยมาแจกเพิ่มนะครับเออต่อไปอยากให้ผมแจกสคริปต์ map อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าทุกคนสคริปต์อยู่ใต้คลิปนั้นแล้วไปเจอกันนะครับผมอย่าลืมเข้าที่คอนของผมนะครับแจกเอ่อแจก Robux อ่าไปทุกคน see you again next time.